ภาษาเขมรนี่นะครับ แต่ก่อนนี่ผมทำงานประจำอยู่ที่ โรงเรียนประถมศึกษา ตอนนี้เราก็ สนใจที่จะ ศึกษาภาษาถิ่น ภาษานี่ คนไทยเราแบ่งเนี่ยเราจะแบ่งเป็นเขมรสูงกับเขมรต่ำ นะครับ เราเป็นคนแบ่งมันจะได้สองอย่างเขมรสูงหรือเขมรลือ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเพียซาขแมร์เซราะแซรยืง นะครับ ก่อนที่เราจะ ไปเรียนรู้ภาษาเขมรเบื้องต้น ผมขออนุญาตที่จะแนะนำศูนย์การเรียนรู้ภาษาถิ่น ซึ่งผมได้จัดทำขึ้นเมื่อ สมัยครั้งที่ยังดำรงตำแหน่งเป็นครูสังกัด สำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ เชิญท่าน ติดตามชมนะครับ ศูนย์การศึกษาการเรียนรู้ภาษาถิ่น ภาษาเขมรนี่นะครับ แต่ก่อนนี่ผมทำงานประจำอยู่ที่ โรงเรียนประถมศึกษา ตอนนี้เราก็ สนใจที่จะ ศึกษาภาษาถิ่น และก็ค้นคว้าเรียนรู้มาตลอด และก็ผลิตเอกสารเกี่ยวกับ ภาษาเขมรนะครับ มากมาย ก็เลยอยากจะแนะนำให้รู้จักศูนย์การเรียนรู้ภาษาถิ่นภาษาเขมรของกับผมเองนะครับ หลังจากที่ค้นคว้ามาได้ระยะหนึ่งก็ได้รับการ คัดเลือกให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่ห้า นะด้านภาษาและวรรณกรรมภาษาเขมรโดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้เราก็ผลิตเอกสารตำราที่ประกอบการ เรียนการสอนมาเรื่อยๆนะซึ่งมีมากมายต่อไปก็จะได้แนะนำให้ท่านได้รู้จักเกี่ยวกับผลงานต่างๆ แต่วันนี้ก็ขอแนะนำศูนย์การเรียนรู้และความเป็นมา คือว่าคนที่เป็นครูภูมิปัญญาไทยจะต้องมีศูนย์การเรียนรู้ของตัวเองเพื่อที่จะถ่ายทอดให้กับอนุชนรุ่นหลัง ได้ได้นำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะภาษาเขมรนี่เป็นภาษาถิ่น ซึ่งเป็นรากเหง้าของของคนในท้องถิ่น และก็มีพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา ซึ่งมันจะเป็นภาษาเดียวกัน อย่างกรณีที่บางท่านสงสัยว่าภาษาเขมรทาง บ้านเราเนี่ยมันเหมือนกับทางนู้นไหม ผมจะ เล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเรา แบ่งนะเราเป็นคนแบ่ง ภาษานี่ คนไทยเราแบ่งเนี่ยเราจะแบ่งเป็นเขมรสูงกับเขมรต่ำ นะครับ เราเป็นคนแบ่งมันจะได้สองอย่างเขมรสูงหรือเขมรลือนะซึ่ง เป็นจังหวัดที่อยู่ติดเขตชายแดนนะของ อุดรมีชัยนะทางนู้นเขาจังหวัดเขาจะเรียกเขตเรียกแคทแคทอุดรเมนเจยใครนอก ตอนนี้ก็ เวลาพูด ก็จะพูดต่อๆกันมาโดยไม่มีการเรียนการเขียน แบบลักษณะที่เขาเรียกว่ามุขปาฐะคือฟัง ฟังต่อๆกันมาแล้วก็พูดก็พูดทับศัพท์ไทยด้วยเขมรด้วยอย่างเช่น ฉันชอบอย่างเงี้ย ถ้าทางเขมรต่ำเขมรกัมพูชาเขาว่าขยมโจเจิด แต่ถ้าเป็นเขมรสูงทางนี้เขาว่าขยมชอบ ไอ้ขยมเนี่ยเขมรนี่ไอ้ชอบนี่ เป็นภาษาไทยแต่ว่าออกเสียงให้มันคล้ายๆเขมรแบบขยมชอบ ก็คือ I like ในในภาษาอังกฤษ I like ฉันชอบ แต่ทางนู้นก็พูดไม่เหมือนเราฉะนั้นมันจะต้องมีการศึกษา ภาษาถิ่นภาษาเขมรนี่เพื่อการสื่อสารเพราะว่าภาษาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารเราจะต้องเรียนรู้ภาษาประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่ามันอยู่ติดกันมันต้องไปมาหาสู่ ฉะนั้นเราจะต้องส่งเสริมนะโรงเรียนที่อยู่ในเขตชายแดนนี่ให้เรียนรู้ภาษากัมพูชานะหรือภาษาเขมรนี่ เอาไว้เพื่อที่จะสื่อสารกันนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญในโลกทุกวันนี้นะเขาเรียกว่าโลกไร้พรมแดนอันนี้คือเขมรสูงเขมรลือ ถ้า มองไปจากเขาเรียกว่า ภูมิศาสตร์ทางนู้นมันจะเป็นพื้นที่ราบพื้นที่ต่ำเขาจึงเรียกเขมรต่ำฉะนั้นถ้าไทยแบ่งเนี่ยมันจะแบ่งได้เขมรสูงกับเขมรต่ำแต่ถ้าคนในประเทศกัมพูชาเขาแบ่ง เขาจะแบ่งเป็น เขมรสูงก็คือไอ้จังหวัดอุดรมีชัยเนี่ยมันจะมาอยู่ทางทิศเหนือเนี่ยเขาเรียกว่า เขมรสูงคือมันมันมาอยู่มาติดทางนี้แล้วก็เขมรกลางเขมรสูงก็เรียกเขมรลือเหมือนกันเนี่ยนะเขาแบ่งเป็น เขมรลือก็คือว่าอยู่ทางติดเขตชายแดนไทยเขมรกันดาลเขมรกลางก็อยู่ทางกลางประเทศแล้วก็เขมรกรอมไอ้คำว่าเขมรกรอมนั้นอยู่นู่นติดเวียดนาม โปรดติดตามและ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดช่องเพียซาขแมร์เซราะแซรยืงใน อี พี ต่อไปนะครับซึ่งจะเป็นการเข้าไปเรียนรู้ ภาษาเขมรเบื้องต้นนะครับและผมจะอธิบายเป็นขั้นตอนว่าจะดำเนินการ ทำหน้าที่ถ่ายทอดให้เราได้เรียนรู้ได้อย่างไรครับ สำหรับวันนี้ ขอแนะนำ ศูนย์การเรียนรู้ภาษาถิ่นเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ